นั่งลงนั่งลง ตะกูตะกู ตะกู นี่ ไอ้ยึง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 
เออ
อย่า อย่าตะกูตะกู
โอ้ยเป็นรองน้อยๆ
นี่ ไอ้ยึงไอ้ยึง นี่
อ๋อมือเรามีมนต์เลย
เออโอ้ธรรมดานี่ไหนมองได้แต่สองคำนี่แหละ
เอาเบา
ฮะ
เฮ้ยบอลมันเป็นแถวจะเฮ็ดจะเฮ็ด
โอ้ยบอยเว้ยเป็นเทวงามแรงงามเนี่ยเนาะ อ่ะสบายดีดูลุงนะสบายดีดู
นบมือนบมือ
สบายดี พี่เด้อเออพี่น้องโอ้น่ารักน่ารักเว้ยเนาะบ้านนี่พี่น้องเอ้ย อ่าหมุนไปหมุนมาได้ตกอยู่ใช้บาทนี่พี่น้องเอ้ย
เอาดังกันน่ะ
เนาะบ้ายังอยู่ภูอยู่เขาคือเก่าพี่น้องเอ้ย อ่าบ้านนี่ช่างก่อนนี่พ่อ ฮะ ห้วยคง เมืองเชปูน แขวงสวรรณเขตคือเก่าพี่น้องเอ้ย ยังจะในฮอดชัยอยู่ป้า อันนี้เป็นห้วยบ่เป็นห้องบ่นี่ ป้า คักอีหลีนี่พี่น้องเอ้ย อ่าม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 าเดี๋ยวจังหน่อยพอดีแล้วพาเข้ามาค่อยมี อาบน้ำปักกุมชุ่มเย็นจักบาท
เฮ้ยคักโคตร
เอ้ยมาขึ้นมาพี่
แต่ว่าพอจันเพิ่นแยกไปแจกหมู่บ้านหนึ่งเนาะ
แม่ทั้งทั้งบ่ทั้งบาจันนี่พอดีว่ามันค่ำแล้วมันเครื่องกันยังหลายพี่น้องเงียกันเจก
เดี๋ยวมันสิบ่ทัน
อ่า มันบ่ทันกัน เดี๋ยวสบายดีอีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอ้าเมียงนี่
เอาไฟเขาเปิดไปเลย
ไปหุ่งไปเลย เนาะ
หมูมีสัญญาณไหม
เออ
นี่ได้บ่
เทบ่บ่เตียงฮะ
โอ้ได้อยู่
ให้เด็กน้อยนี่แหละนี่
แถวเด้อแถว ผู้ใหญ่ก็ได้นะผู้ใหญ่ก็มาต่อเด้อผู้ใหญ่เด้อ ผู้ใหญ่ก็ต่อคือกัน
มา นี่
ผู้ใหญ่อยู่พี่ก็ได้
ผู้ใหญ่ก็ได้ผู้น้อยก็ดี
ผู้ใหญ่ต่างหากผู้น้อยต่างหากเด้อ
ผู้ใหญ่ก็ได้เด้อ
ผู้ใหญ่ก็เรียนแถวคือกันไปทุกคนผู้ใหญ่เด็กน้อยผู้ใหญ่อยู่พี่เด็กน้อยอยู่พี่เด้อ มาพี่นาง
อ๋อนางถ่าเลยวันนี้เนาะ เออพี่น้องเลย
ไปใช้ชงก่อน แม่ไปอดีตก็ได้อยู่ ทำหน่อยได้เลย ทำหน่อยใช้ชงนะครับ
เสื้อผ้า มา
โคตรโพด คักคักคักพี่น้องเอ้ยระเบียบเรียบร้อย
อืม
มาสิเริ่มแบบไหนก่อน
ฮะ
เริ่มแบบไหน ไปหมดได้
เออ
ชี้บ่
มาม่าคือเข้าแล้วมาม่าปลากระป๋องเฮานั่นแล้ว
เอาใส่บ่
ฮะ
เอาใส่ในข้าวบ่
อะไร เข้านี่เบิ้งเบิ้งผู้ใหญ่ก็ได้ แจกแจกให้ผู้ใหญ่เนาะ อ่าพวกอะไรมีปลากระป๋องขนมนี่ให้เด็กน้อยนะ เบิ่งก่อนนะพี่น้องเนาะ
อ๋อสูตรออกมาใช่น่ะ
อ่ะแกะเลยมาเนี่ยแกะ
อะไรบ่
แกะเลยแกะ
จังฮอ
ฮะ นี่นะอันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่มาม่านี่
มาม่า มันคนละห่อแล้วมันยังน้อยพี่น้อง
อยากเบิดเลยติ
เบิดแล้ว
กับข้าวนี่เนาะ เฮ้ย
มาม่ากับปลากระป๋องนะ
ข้าวนะให้ผู้ใหญ่
อืม
อ๋อเอาให้แต่ข้าวนี่บ่
ฮะ
เจ้ามาม่าพ่อมาม่าให้น้อย
เด็กๆน้อย อ่าปลากระป๋องกับเกลือเด้ เกลือเกลือ
เกลือคนละถุงเนาะ
เออโอ้นั่งพร้อมนั่งพร้อม หูพร้อมแท้ เออ
บัดเวลามาเอาก็ลุกขึ้นมาเอาผู้นึงค่อยย่างมาสินะ
เออ
โอ้ นี่ให้ผู้ใหญ่เพิ่นที่เนาะ เรียบเรียบร้อย
ใส่ใส่เออแม่แม่แม่ ใส่รถ
ที่เลยเนาะเอาเลยเนาะ
แม่ใส่ถุงให้เพิ่นนี่
ไปส่งบ่ส่งบ่
ปลากระป๋องเนาะ
เฮ้ย
เดี๋ยวมาบุญ ให้รถให้รถเอา
มาบ่บุ
เออแจกช่วยกัน
ฟองฟองบ่
ครับปองหนึ่ง
ฟองนึงกันเนาะ
เลย ปองปองหนึ่ง เอามีห่อหนึ่งก็ได้เอา
เอาใส่นี่ใส่นี่ห่อนึง เฮ้ยใส่
ก็มีไปจะให้เล็กน้อยเพิ่นน่ะนะเรื่องเรื่อง
มาฝากต่อไหม
อ่ะ
ใช่ใช่ อ่า โอเค
หดเนาะ อุปกรณ์ก็ได้
ส่งไปใส่เพิ่นเนาะ ใช่ช่วงไหน มันเข้านี่บ่ได้นะ เอาเอาให้เพิ่นได้ก็ให้เพิ่นออกไปก่อนก็ได้ผมบ่ใช่ส่ง ไม่ยังอ่ะ จะจะส่งมาเนี่ย เออ เห็นยังเข้ม
นี่เด้อเอา เอาบ่ยัง
ห่อหนึ่งบ่
อ่าแม่น ห่อ สองห่อนี่สิพออยู่บ่
โอ้โหเลย
บ่พอบ่
หลายที่บ่ เนาะ เยี่ยม
โอเคโอเค
มานั่งนั่งมาเอาก้อนพูดด้วยมา นี่นะนี่นะ ผู้นี้ผู้นี้ผู้นี้ก้อนมาเอาก้อนมู
โอ้ ไม่ให้
มา
ไม่ให้มาลี
มาทีละคนมา
อ่ะมา มายางมาเลยยางมาเลยล่ะมันจังบ่ซ่าเสียเวลานางเอ้ย
มาละ เอามาดิ เอาน้ำพึ่ง ใจเย็นใจเย็น เอามือเอามือ มา
พอ
สองบ่
ฮะ
ใจเย็น สองหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งก็ได้หนึ่งก็ได้เพราะยามันบ่พอ
หนึ่งก่อนหนึ่งก่อน ยันยันบ่พอ เออหนึ่งสองเนาะ อย่างว่าว่า ได้ละพอเด้อ เออ
เอาเขาเลี้ยงเพิ่นเลี้ยงแถวจับเจือเนาะ เพิ่นเลี้ยงแถวจับเจือ
จะไปเป็นเตะเขียวที่
ออกก่อนออกก่อน
ได้แล้วออกเด้อ
มาเลย
เอาอีก
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
เอาละเอา โอเค ไปถ่ายเด้อ แจกน้ำกันรถไปยัง
ย่างมาเลย
เจอร่มแจกให้
แจกรถมาพี่มาพี่ย่างมาย่างมา
อ่าได้ได้ละไปเด้อได้ละไปเด้อ
ย่างมา ได้ดอกมาพี่ออกมาถ่านี่ก่อน อ่า
หมอญาติกันเด้อ หมอญาติกันเด้อ
เป็นเลี้ยงเลี้ยงแถวก่อนนะพี่มาสิละแถวสิละแถว
อ่าไปก่อนนะไปก่อนไปก่อน
นี่ล่ะมาพี่ อ่า มามามา มาลูกละอ่ะนี่
มียังไง ผู้นั้นได้ได้แล้วบ่ผู้น้อยตัวนั้น
อันนะ
ตัวนั้นคือได้ผู้เดียวคืออองกันนั่นน่ะ
อ่ะ เอาลูกละ
เออ
โอ้อากาศหนาวแท้เนาะเออ
เอา ละ เออ
นางเอ้ยเอาอีหละน้อย
พอแล้วผู้นี้ ผู้นี้ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วโอเคเอานะ
เอาลูกละอ่ะ
ไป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 นี่ออกก่อน ออกก่อนได้แล้วออกก่อน เอ้า เลย
เอานางเอา
เอาละเอา
เอาลูกละอ่ะเอาลูกละ
ใจก่อน โอเค ออกก่อนออกก่อนบ่ให้ญาติกันได้คู่คนได้คู่คน
เอาพุละห่อเด้อมันสิเบิดแล้วละบ่าวสิเมื่อแล้ว พี่น้องเอ้ย เออเอาพอได้ต้มแมลงนะโดย
อ่ะนะ อะไร อีน่าเอาไหม ไป ล้างถ้วยอยู่ ไปไปไปดิ
โอ้
เออเพิ่นก็เรียบร้อยดีอยู่เนาะ
บ่ค่อยบุญยุ่ง
มันบ่วุ่นวายปานใดหามาได้แล้วบ่
สองคนบ่
ยังว่าโอเค อายุข้างหลังเด้อ
ไอ้นะ ไอ้กับน้องเจ้ามาพี่ลูกละมาพี่
มามาพูดดิ ได้ด้วย
เอาลูก
อยู่หลังก่อน ได้แล้วพอเด้อ
จักความอยู่คนจักความอยู่ อ่ะนางเอ้ยลูกหละ
เหลือสองคนสองคน
อืม
บัดเนาะ
เอาลูกโอเค มามามาผู้ใหญ่มาไป
ผู้ใหญ่บ่นี่เด็กน้อยบ่นี่กะ ผู้ใหญ่เนาะ ใส่น้ำใส่มีบ่คือเก่าบ่
ใส่เด็กน้อยเด้
ผู้ใหญ่
เอาใส่ปลากระป๋องก็
ให้มันเด็กน้อยก่อนนี่นี่นี่
ใส่มาพี่ลูกมาพี่ลูกละ
ย่านพันย่าน
เออย่านคด เอ็นเอ้ยได้เลยได้
เออ
ใจ
เอาดิเอาของผู้ใหญ่ตัวนี้
มาผู้ใหญ่มาผู้ใหญ่มา
กระป๋องมา
ใส่ข้าว
ใส่เกลือเนาะ
ข้าวเกลือปลากระป๋องมา
เกลือเกลือมาใส่มาเนาเกลือ
โอ้ กับกับมาม่าบ่ ยังชีพเด้อ โดยพี่น้องเอ้ย
เกลือเหี้ย
เข้ามา โดยเอานั่งตะหมอบตอบคาคักเส้ไม่เท่า อืม มามามา
ได้โดยโดยโดย
แกะอันนี้ได้เข่านี่ได้กระสอบมา โดยนี่ได้นี่ได้แม่นี่ก็แม่ อามิโตนี่ปลากระป๋องกับเกลือเด้อโดยกินแซ่บๆปลาแรง
อ่ะ เอ้ขอบใจ
มาแกะมาเลย
อ่ะเออใจขอบใจ
จูดนี่เนาะอ่ะเมโต เออเพิ่นก็จบเจืออีหลีเนาะ อ่ะเกลือเกลือ
อ่ะไม่โต
เลย
โอ้คือนางคักแท้นี่
บ่บ่ไปใส่อันนี้ก็ได้อ่ะมา อ่ะอ่ะเมโต โดยมามามาผู้ใดท่านได้นะเข้ามาเลย อ่ะเมโต เออ
ใจ
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด บ่ มันซ้อนกันอยู่ โอเค อ่ะแม่ โดย อ่ะเมโต มาเลยมาเลย
โดโด
ได้แล้วเนาะเอาเอาเอาเจ้าเอามามา
โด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 
มาเข้ามาพี่ นางเอ้ย โอเค เอา มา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 พี่ ได้หรอบ่ โอเค
โอ้หาก็ได้บ่
อ่ะ โดยหาก็ได้บ่น่ะ เออ อ่ามามามา ของเด็กน้อยผ่านไปของผู้ใหญ่มาบาทนี่พี่น้องเอ้ย ปลากระป๋องได้แกะมาดู โอเค เอ้า โดยไป ไปกินบะเลง
เฮ้ยเกลือ
เด้เด้เด้ยังยังแถวนึง มาดูหายืมมาดู
ได้ได้แล้วบ่ได้แล้วบ่
น่ะเบิดแพ็คนั่นแหละเบิดแล้วก็เบิดเลย เบิดแล้วเบิดเลย
ยังพอดีแล้วพออยู่หรอก
อืมพออยู่ เบิดแล้วเบิดเลยเบิดแล้วเบิดเลย อ่ะมาพี่ละมันย่างมาหาไอ้นี่เออ
เออ
สิให้ไอ้ตัวย่างไปหากระเจ็บแมวเลย อ่า มาใคร ฮะว่ายังน่ะ ฮะ
ยังนะ
อันนี้ก็ เอาให้แล้วเมื่อกี้นี่เนาะ ยังเอามาใช่มาเอามา อ๋อโอ้ยคือย่านเขาตอดแท้ อ่าเบิดแล้วบ่ไล่เบิดแล้วบ่
ไผยังบ่ได้
ได้เบิดแล้วเนาะ มาเอาแล้วมาให้ได้ได้มาเอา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  เออมาเอามาเอา สักหน่อยเบิดเด้อ โดยเอาเพาะเอาเพาะเออขอบใจขอบใจ โดยโดยโดยมามา ฮะ
อ้าวไม่เราคนนั้นนะ
เบิดแล้วเข้านี่ ฮะเห็นบ่ โอ้ยหากนมาหากนมา มาพี่น้องเอ้ย
โอ้ยชินโอน
เอาตู้ ประตูหากนมา
เอาประตู โดยขอบใจเจ้า
อ่าเอาหากนมาบ่ เอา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  ไม่ตู้นั่นหากนมาบ่ ไปท่านได้นะเข้ามาเอา
ไป ได้แล้วเป็นตู้เราได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
ยังช่องนึงไร
เออเอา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 
สองคนบ่ เอา
โดย
ได้
เข้าแล้วนั่นกะเบิดแล้วนะ
มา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 ยังยังบอกกี่คนดอก
ดึงดึง
โยเยอะ
เอาเอาให้แล้วนี่ ใส่ไปยัง
อ่ะ
เยอะhai này chưa có
เบิดแล้วบ่เบิดแล้วเนาะ
ยัง
เด้
ได้ไปแล้วเนาะยังผู้หนึ่งบ่
อ
คนหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่ง
เอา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  ใส่ปลากระป๋องให้แล้วนี่
Nạ này nhà đâu nằm chỗ nhà kia. Đầu sơ đấy, đầu tiên ở dạ thì out.
นี่
อ่ะอ่ะ
Đây mày thao ơi, thế mà nhang mày thao.
เออเอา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 
มามายังผู้หนึ่ง
อาจจะพ่อเมื่อได้นังเด้อเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยจังหน่อย
ขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง
โดยอย่าพ่อเมื่ออย่าพ่อเมื่อ อย่าพ่อเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูปแป๊บหนึ่งถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง ถ่ายรูปน้ำเน่
ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานใครเอาไปแล้วกระจายมาบัดนี้
ใช่ผู้ได้ผู้ได้กินนี่
เอานางตะหมอบตอบขาข้างนี้แล้วก็ได้
โดย
มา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 พี่มาพี่ขอถ่ายรูปน้ำเน่
ฮะ
เอาฮะ ยังก็
ได้
ป้าไอ้คอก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 อยู่
เอามากระบอกมาขายบ่
เท่าไรนะ ขายเท่าไหร่วะ ห้าสิบ เอาไปยังดิอันนี้พี่น้องไอ้เนาะ
ไป
เจ้าขายเจ้าจะได้เงินไปซื้อยังอันนี้น่ะ
ยังไม่ได้คั่วบ่กระบอกชดบ่นี่ อืม
ยังบ่ทันได้คั่ว
อืมเอาเอาเอา
เอาเข่าให้แล้ว
เอาซอยก็ได้เอา
เอา
อันนี้เอา
แลกกับเข่านี่เอา
เอาซอยเอา ซื้อซอยซื้อซอยผมเป็นยัง
เอาเอาแถมเข่าพ่อมา
เแถมเข่าพ่อ
โดย
อ๋อไผ่ปล่อยลมบัดนี้คือได้กินคักแท้พี่น้องเลย ฟังรู้เรื่องแล้วกันเนาะ
อันน่ะเดี๋ยวขอใช้รูปน้ำแน่ใช้ผู้ใด
มาโฮมกันแน่
ถือต้องเข่าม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 า มาพี่ละกำลังสิไปอาบน้ำพุ่งกันเนาะเอ้ย อ่าอ่าอ่า มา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 เลี้ยงแถวเลี้ยงแถว มาพี่มาพี่ถือมาพี่ เราฉันได้ได้บ่น่ะได้เลย
ยังอยู่ยังอยู่
มาพี่มาพี่มาพี่ ยังเอาให้เพิ่นนะยังก็เอาให้
มามามา
ไอ้
คนน่ะสองสองสอง บ่ต้องนั่งก็ได้ดอกโดยบ่เป็นหยัง
พูดเยอะมาที่
อ๋อ
มาดิด้วยได้นี่เนาะ ใช่นานเกลือเบิดแล้วบ่
แต่รถใช้ตาที่มีแหละมันเบิดแล้วก็เบิด ให้เพิ่นให้เพิ่น อ่าผู้หากมาพี่น้องไอ้เพิ่นหากมาจะให้ตะนา ให้เล่าให้เล่าคุณ
มามา
มาบ่บุญจกมา
โดย
เออ เออยืนให้รถยืนให้รถแล้วมาพี่แน่มาพี่แน่ไปได้ได้ได้มาพี่
โดย ยังไผยังบ่ได้มาไม่โตมา โดย
เอออายะอายะอายะนี่คือผู้เฒ่าเนาะ
อายะนี่ผู้เฒ่าบ่ผู้สาวเด้อนี่ได้แต่ผู้สาวน่ะ
โมกโม
กระมูล
กระมูล ผู้บ่าวดิ พรว
พลัว
มาพี่มาพี่ก่อนจะเผาขอถ่ายรูปน้ำแน่
บ่ละบ่บ่ละบ่
มามามาประตูมาพี่ ฮะ มาพี่ผู้ใดถ่ายรูปแล้วหันผู้บ่าว
ทั้งสองคนนะพอดีนะ
ให้เพิ่นให้เพิ่น
บ่เป็นหยังทั้งสองคนมา อ่าสองคนนะ
มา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 ถ่ายรูปไป
มาตรงนี้แน่มาตรงนี้แน่นี่มุมนี่
โอเค พี่น้องเลยเนาะ ขอบใจด้วยขอบใจด้วย ขอบใจขอบใจหลายๆพี่น้องเอ้ยขอบใจก็คือขอบคุณ ทางฝั่งไทยนะพี่น้องเอ้ยมันนี่ สุดท้ายท้ายชุดแล้วก็เอาเสื้อเอาผ้าให้ทั้ง เมตู้เมเท่าเขาก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เออใช้โมเมนต์ของเจ้าลูกละ โมเมนต์โมเมนต์ออกไปออกไป เออเอาเมตู้เอา โดยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า
พอแล้วเด็กน้อยหมดแล้ว
เบิดแล้วเบิดแล้ว
หมดแล้วเด็กน้อยไปแยกย้ายเด้อ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
เหลือแต่ผู้เฒ่าก่อนก็ได้มาเอาเสื้อ
อ่าเสื้อก็มีแต่เสื้อนี่พี่น้องบ่แม่นเสื้อผู้เฒ่านะ
บ่พอจำติ
เออเสื้อมีมีแต่รุ่นเล็กน้อย บ่แม่นเสื้อไม่เฒ่าเนาะ นี่แหละ นี่มีแต่เสื้อแบบนี้นะ ผู้สาวเอาผู้สาวไปฮู้ว่าโตว่าผู้สาวมาเลือกเอามา เอาไว้ มาผู้สาวมา มามามา มาเลือกเอามาเอา เอาไหมนะ มาเลือกเอาเลือกเอา ให้เพิ่นเลือกเอาเองเพิ่นเพราะว่ามันบ่เป็นเครื่องผู้เฒ่า มีแต่เครื่องเด็กน้อย พี่นะเลือกเครื่องไปเบิ่งละเบิ่งเบิ่งละบ้าสิจับมันก่อน นี่ประมาณนี้นะ
นี่ ประมาณนี้ถึกแล้วหมอน้อยกินนี่ผู้สาวกินนี่
พอดีถึกละอ่า
ได้แล้ว
ให้เพิ่นเลือกเอาละเลือกเอาละ
เลือกเอารถเลือกเอารถบ่ให้ญาติกันเด้อค่อยๆเด้อค่อยๆค่อยๆ
อย่าแยกกันอย่าแยกกัน บาทเดียว อ่ะอ่ะอ่ะแหละ ใช้ได้อยู่ป่ะ
พอดีแล้วหมอน้อยนะได้ได้
เออ
ถึกแล้ว
เออโอเคโอเค ไปฉันมานี่โดยอยู่ดีมีแฮงเด้อกลับป้าก็เด้อมานี่เด้อ โดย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 โอ้นั่งคักนั่งนี่แท้นี่เนาะ โอ้ยเมื่อป้าเด้อยะ
ผู้เฒ่า
สบายดีอยู่ดีมีแฮง
ผู้เฒ่านี่อายะเนาะ
โดย โดยโดยโดย <laughs> อ้าวอาบน้ำอาบในได้เนาะกำลังสิไปอาบน้ำตอนค่ำเนาะ โดยโดยอ้าวอยู่ดีมีแฮงเด้อบัดนี้เด้อกลับป้ากันเด้อโดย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  ไปพี่น้องเลย ไปโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ขอตัวจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนบาดนี้เนาะ อ่าขอขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องเอ้ยอยู่ทาง อ่าฝั่งไทยและต่างประเทศนำเนี่ยเก็บไว้ในเด้อถุงดำมันเด้อทางบ่ดีเด้อเก็บจูดเนี่ยเก็บให้เพิ่นจูดพี่น้องเอ้ยอะขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะมื้อนี้เฮาก็เอาเครื่องเอาของมาแจกเป็นอันน่ะเสื้อผ้าหน้าแพรแล้วก็ข้าวปลา อาหารเนาะปลากระป๋องมาม่าปลากระป๋องคือเก่าเฮาพี่น้องเอ้ย อ่าก็ยังสิค่ำอยู่ในป่าเดี๋ยวพังเบิ่งว่าจะได้กลับออกหรือบ่หรือว่าจังใดก็จังว่ากันพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ยังอยู่พี่ หิมป่าหิมดองเนาะอ่าบ้านนอกคอกนาคือเก่าพี่น้องเอ้ย อาจังใดก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อเข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ย สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนสบายดีเด้อเบิดทุกผู้ทุกคน พี่น้องเอ้ยมาซอยแจกเครื่องแจกของเนาะ ฮะพี่น้องเอ้ยก็เป็นค่ำคืนที่สองที่เฮาอยู่เมืองเซโปนเนาะพี่น้องเนาะ หาพังเบิ่งแต่เครื่องของเฮาอาจจะเบิดแต่บ่อื่นเฮาก็ตอนแลงๆอาจจะได้หวนกลับลงพี่น้องเอ้ยก็จังว่ากันอีกเทื่อ สำหรับมื้อนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนขอบคุณขอบคุณหลายๆที่ อ่าอุดหนุนแล้วก็สุกยู่นะพี่น้องเอ้ยทั้งบ่เตียงและทีมงานฝากเงินฝากคำมาซื้อเครื่องซื้อของในมื้อนี้ ขอให้อยู่ดีมีแฮงบุญคำน้ำสู้บุญคำน้ำทรง ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการโดยเถิดสาธุ เปิดสุขุทุกคนผู้ใหญ่ใจดีนะเพิ่นก็ฝากเงินมาผู้ละเล็กผู้ละน้อยผู้ละลาย ผู้ละพันผู้ละห้าร้อยก็มีพี่น้องเอ้ยเอาไปก่อน เบิดสุขุทุกคนบ๊ายบายพี่น้องเอ้ยบาดนี้เนาะ